สวัสดีครับ <laughs> เจอกันอีกครั้งนะครับผม กับ Channel Dejaball Channel by หงส์ซุ่มเนาะ วันนี้ก็แปลกตาอีกแล้วนะครับ <laughs> background ก็ช่วงนี้เนาะกำลังเดินทางแล้วก็ ติดงานต่างจังหวัดนะครับ ก็พยายามจะใช้เวลา <laughs> ช่วงอย่างเจอหลังจากเลิกงานเนี่ย หาอะไรมาพูดคุยกับพวกเราทุกคนแล้วนะครับสำหรับแฟนๆทีมหงส์แดงที่ตามเชียร์หงส์แดงลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ ก็ช่วงนี้เนาะThe Kop เด็กหงส์ทุกหมู่เราอย่างพวกเรานี่ก็ จะเป็นเรียกว่า <laughs> มีลักษณะเป็นโรคสองบุคลิกกันนะ ไบโพล่านะ จะดีใจก็ดีใจไม่สุดเนาะจะเสียใจมันก็กึ่งกึ่งนะ ครับก็เพราะว่าจากที่เจอร์เกนคล็อปเขาประกาศ เนาะจะยุติบทบาทนะครับในการควบคุมทีมนะฮะในการดูแลทีมเป็นผู้จัดการทีมของเราเนี่ยลิเวอร์พูลนะหลังจากที่ จบฤดูกาลนะครับก็ อย่างแรกเลยมันก็รู้สึกโศกเศร้าเนาะแล้วก็อาลัยอาวรณ์นะครับแล้วก็ วิตกกังวลกันไปต่างๆนานาเนาะว่าใครจะมาแทน ใครจะมาทำหน้าที่ จะมาสาน ต่องานของคล็อปนะครับ แต่ระหว่างนั้นผลการแข่งขันมันก็ทำให้เราดีใจเนาะ หลังจากประกาศก็ชนะนอริชได้ FA คัพนะครับ เนาะ ผู้เล่นที่บาดเจ็บก็กลับมา ในการเล่นฟอร์มก็ดี มันก็เลย ทำให้เกิดเขาเรียกสองอารมณ์นะจะเศร้าก็เศร้าไม่สุดจะดีใจก็ดีใจไม่ได้สุดนะครับ เนาะก็คงจะเป็นอย่างนี้กันไปอีกสักพักนะครับสำหรับ เด็กหงส์ นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็พยายามมองโลกในแง่ดีเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะฮะ เก่าไปใหม่มาคลื่นลูกใหม่ก็ต้องมาแทนคลื่นลูกเก่านะครับเพียงแต่ว่าคลื่นลูกเก่าเนี่ยเขา เป็นคลื่นที่ทรงพลังนะ มากๆเลยนะครับซัดทุกสิ่งกระจัดกระจาย นะทุกทีมราบคาบหมดเลยอย่างเจอเก้นคล็อปนะก็ยอมสยบศิโรราบให้นะแต่ว่าคลื่นลูกใหม่ที่จะมาเราก็ยังไม่รู้เนาะว่าใครแล้วเขาจะเปลี่ยนทีมไปในลักษณะไหน จะว่าเป็นการสิ้นสุดของยุค Heavy Metal เอาอีกแล้วเห็นไหม ยังไม่ทันไรก็เริ่ม จินตนาการนะสองบุคลิกละ สองอารมณ์ละนะคิดวิตกกันไปนะครับก็ไม่เป็นไรถึงมันจะเป็นการสิ้นสุดยุคของ Heavy Metal Football นะเกเก้นฟุตบอลแต่มันก็น่าจะมีอะไรดีๆนะมาปรับเปลี่ยนทีมเราเนาะไปในทิศทางที่ดีขึ้น ก็ฟังหลายๆคนนะครับเขาก็คุยเขาก็พูดถึงเนี่ยมันก็ น่าวิตกกังวลอยู่เนาะว่าเพราะว่า อย่างแมนยูนะครับตอนที่เปลี่ยนจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะ เป็น คนอื่นเนี่ยมันก็ส่งผลให้เห็นเลยถึงแม้แกจะวางรากฐานทีมมาดีอย่างไรนะครับถ้า ผู้ที่มารับงานสานต่อเนี่ยไม่เข้าใจเนาะแล้วก็ มือไม่ถึงอ่ะ มันก็ต้องล้มลุกคลุกคลานจนบัดนี้นะครับเป็น10 ปีก็ยังตั้งไข่ไม่ได้เลยเนาะแมนยู อาร์เซนอลเองก็เหมือนกันอย่างอาร์เซนเวนเกอร์วางมือไปนะครับกว่าจะมา ได้อาร์เตต้าเนี่ยที่มาดูแลแทนนะครับก็ผ่านมือมาหลายคนทั้งเช่นอูไนเอเมรี่อย่างเงี้ยนะครับ กว่าจะได้พบคนที่ใช่แต่ยังก็ต้องพิสูจน์ตัวเองไปในหลายๆฤดูกาลในช่วงนี้นะกำลัง เดินแล้วก็วิ่งอย่างแข็งแรงเนาะอาร์เซนอลแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้แชมป์เมื่อไหร่นะ อันนี้นะครับมันก็เป็นตัวอย่างทำให้เราอดคิดไม่ได้เหมือนกันว่า หลังจากฤดูกาลนี้ไปอ่ะฟุตบอลของลิเวอร์พูลมันจะเป็นยังไง นะครับ อย่างผมเองเนี่ยก็โตมากับลิเวอร์พูลเนาะดูมา20กว่าปีแล้ว ตั้งแต่อายุ20ดูจริงจังอะนะ มันก็เห็นความเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆเนาะ จนมาถึงยุคของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมันก็เป็นยุคที่ทำให้เราได้ลืมตาอ้าปาก เชียร์อย่างมีความหวังเชียร์อย่างมีความสุขถึงแม้ บางครั้งนะครับผลการแข่งขันจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการเนาะแต่มันก็ได้เห็นนะแนวทางที่ชัดเจนแล้วก็ ดูบอลลิเวอร์พูลมันดูสนุกอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราต้องการเนี่ยแหละไอ้คำว่า The Red Machine เครื่องจักรสีแดงเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งในยุคเจอร์เก้นคล็อปเนาะมันห่างหายไปนานนานมากเลยนะครับ เจอราร์ดก็ไม่ใช่ยุคเจอราร์ดโอเว่นล็อบบี้ฟาวเลอร์ เนาะนู่นต้องย้อนกลับไปยุคเอียนรัตสมัยนู่นเลยนะครับถึงจะเรียกว่าเครื่องจักรสีแดง ที่ครองแชมป์มาหลายสมัยเนาะก่อนที่จะมา ตกต่ำแล้วก็เปลี่ยนมือไปเป็นของแมนยูเขาเนาะ แล้วก็มาถึงยุคเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็เสียดายนิดนึงนะฮะ แกก็เกิดมาพร้อมกับ เป๊ปกวาร์ดิโอล่านะถ้าไม่มีเป๊ปไม่มีแมนซิตี้นี่เจอร์เก้นคล็อปครองแชมป์ไปหลายสมัยแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกน่าจะอยู่ในมือของลิเวอร์พูลเนี่ย หลายสมัยแล้วแต่มันก็เป็นสีสันนะแล้วมันก็เป็น ความสนุกตื่นเต้นอย่างแฟนบอลอย่างเราที่ได้ลุ้นได้เชียร์เนาะ ทีมที่มีเงินจำกัดแต่พัฒนาทีมด้วยสปิริตนะ ด้วย ความฉลาดของกุนซือ เนาะแล้วก็การเป็นเขาเรียกว่า มีน้ำหนึ่งใจเดียวมีความสามัคคีแล้วก็ เล่นบอลไปแบบด้วยใจอ่ะอยู่กันแบบครอบครัวแบบลิเวอร์พูลไปเจอกับทีมเงินถุงเงินถังเนาะแต่โค้ชกุนซืออย่างเป๊ปก็โคตรเก่งสมองเพชรเลยนะครับ ก็เป็นยุคที่สนุกเนาะ ตอนนี้นะฮะก็ ผมไม่รู้ว่าผลกระทบจากที่เจอร์เก้นคล็อปเขาวางมือเนี่ย มันลุกลามไปถึงภาคส่วนไหนมั่งเนาะ เอาแค่ในทีมเราก่อนแล้วกัน อย่างแรกอย่าง แน่นอนผลกระทบกับแฟนบอลเนี่ย ก็เป็นด้านจิตใจแล้วนะก็ความฮึกเหิม ใจที่มัน ฟูๆอยู่มันก็แฟบลงไปเนาะก็ เลยทำให้เราเป็นคนตอนนี้มีไบโพล่านะจะสุขก็สุขไม่สุด จะทุกข์ก็ทุกข์ไม่สุดนะเป็นไปอย่างนี้นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งอย่างนักเตะเองก็เป็นกังวลเหมือนกันนะว่า ถ้าเจอเก้นคล็อปออกไปแล้วเนี่ย ลูกทีมที่เขาปั้นมากับมือเนาะหลายๆคนที่โด่งดังมาแล้วก็ กลายมาเป็นนักเตะแถวหน้าของลีกของพรีเมียร์ลีกเนาะหรือระดับโลกอย่างซาร่าฟานได เขาจะอยู่กับทีมต่อหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เพราะว่าพอมันถึงการสิ้นสุดของยุค ของผู้นำเนี่ยมันก็ทำให้ทางเลือกหรือ มันเปิดกว้างขึ้นเนาะสำหรับนักเตะเพราะว่ามันก็มีข่าวย้ายมาหนาหูอยู่แล้วนะครับสำหรับอย่างซาร่าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไออีกส่วนหนึ่ง ไอ้นักเตะที่เป็น อย่างโจโกเมสอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่ ก็ไม่ได้ ฝีเท้าที่ดีที่สุดยึดตัวจริงถาวรที่สุดแต่เวลา เคราะห์หามยามร้ายข่าวจำเป็นจริงๆโกเมสก็เข้ามาแทนที่แล้วก็ support การเล่นของผู้เล่นตัวจริงที่บาดเจ็บหรือ ไม่ได้ลงอย่างเงี้ยก็ทำได้ดีนะครับแต่ทีนี้ก็ ถ้าโค้ชคนใหม่มาเขาจะมอง ผู้เล่นลักษณะนี้ยังไง นะครับจะไปมีที่ว่างในทีมหรือต้องอยู่ตรงจุดไหนเนี่ยก็อาจจะทำให้นักเตะเป็นกังวลได้นะครับแล้วก็ มันอาจจะ ทำให้เขา คิดถึงอนาคตก็ได้เนาะ ว่าถ้าเกิดโค้ชคนใหม่ที่มาเนี่ยเขาไม่ได้ให้โอกาสแบบเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย แล้วก็ไม่มีจิตวิทยาหรือการดูแลนักเตะใน control เนี่ยให้มีใจที่จะพร้อม support กับสโมสรอยู่ตลอดอย่างเงี้ยก็อาจจะ เลือกย้ายทีมก็ได้เพื่อไปหาการันตีตำแหน่งตัวจริงกับทีมที่อื่นๆเนาะ ส่วนอีกชุดหนึ่งก็พวกเด็ก อะคาเดมี่นะวัยรุ่น นะครับเยาวชนที่ขึ้นมาชุดใหญ่แล้วก็เล่นได้ดีอย่าง เบนโดกนะครับคอนเนอร์แบดลีย์แมคคอนเนล บ๊อบบี้คลาร์กอะไรพวกนี้นะครับ เริ่มจะมีบทบาทในทีมชุดของคล็อปเนาะ ไม่ว่าในบอลถ้วยต่างๆนะครับ หรือว่าช่วงเวลาที่ตัวจริงบาดเจ็บเนี่ย คล็อปก็ไม่ได้ว่าจะต้องขอซื้อผู้เล่นใหม่ๆนะครับ แต่ก็พยายามปลุกปั้นและก็ดันเด็กชุด เยาวชนเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวแทนเนาะ ก็ไม่รู้ว่า โค้ชคนใหม่เขามีนโยบายยังไงในการดูแลเยาวชน เพราะว่าอย่าลืมนะครับ เยาวชนเขาก็ต้อง ทีมเยาวชนเนี่ยโค้ชเขาก็ต้อง support วิธีการเล่นนะครับ แนวทางการเล่นของชุดใหญ่ ให้มันเป็นไปในทางเดียวกันนะครับ มันก็ ทีนี้พอชุดใหญ่เนี่ย เปลี่ยนผู้นำ เปลี่ยนตัวกุนซือเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะมีส่งผลไปถึงระดับล่างๆหรือเปล่าเนาะ ก็เนี่ยแหละครับ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า ช่วงนี้ เห็นทีมชนะก็ดีใจเนาะแต่พอมานั่งคิด เอ๊ะ ถ้าไม่มีเจอร์เก้นคล็อป มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ นั่นแหละ เราก็คงต้องอยู่กับความรู้สึกนี้ไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ ก็ ไม่เป็นไร นะครับ การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นตลอดเวลา ถ้าตามคำสั่งสอนของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะธรรมะของพวกเราเนี่ย นะครับ ชาวพุทธเนี่ยก็คือ มันสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือความไม่แน่นอน นะครับ ทุกสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเนาะเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาไม่มีอะไรมั่นคงถาวรนะครับ ไปจนสุดท้ายก็ ต้องพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงครับ โอเค ทีนี้ก็มาดู ข่าวคราวในฟุตบอลกันดีกว่าเนาะ พรีเมียร์ลีกนะครับ ช่วงนี้ก็มาเตะกลางสัปดาห์นะครับ กลับมาแล้วนะครับ ก็เมื่อคืนเตะกันไปหลายคู่เลยนะครับ แล้วก็มีวันนี้เนาะเดี๋ยวก็เตะ แล้วก็วันลืน พรุ่งนี้ก็เตะกันอีก <laughs> แล้ววันเสาร์อาทิตย์ก็เริ่มเตะกันอีกนะครับ เมื่อคืนนะครับ มีหลายคู่แต่คู่สำคัญก็คงจะเป็น คู่ในของอาร์เซนอลนะ บุกไปชนะ Nottingham Forest ได้นะครับ ก็ หายใจรดต้นคอเรานะครับ ตอนนี้มีอยู่ 46 เนาะเรามี 48 แต้มนะครับ แต่ว่าเขาแข่งมากกว่าเราคือแมตช์ที่ 22 เนาะ ก็ต้องมาดูคืนนี้นะ ผลงานของเราจะเป็นยังไง ส่วนอีกคู่นะครับที่ ของทีมหัวตารางก็มีแอสตันวิลล่านะครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไป 1-3 ก็เป็นสิ่งที่กูรูหลายคนเขาคาดการณ์นะมา ตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วแอสตันวิลล่าฟอร์มดีจริงนะครับ แต่ก็ ดูแล้วก็จะยืนระยะเนี่ย เบียด ทนแรงเสียดทานเนี่ย แย่งแชมป์ ไปจนจบฤดูกาลนี่คงไม่ไหวนะครับก็ตอนนี้เริ่มตกมาแล้วนะครับวิลล่าเมื่อคืนก็แพ้กับนิวคาสเซิลไป3-1นะครับแต้มเท่าเดิมนะครับ43คะแนนนะ อีกคู่นะครับก็เป็น คู่นี้จะว่าพลิกล็อก ก็ได้นะแต่ก็ ช่วงหลังฟอร์มเขาดีจริงๆนะครับลูตันนะฮะเปิดบ้านถล่มไบรตันไป4-0นะครับ ไบรตัน ไม่รู้ ได้ทราบข่าวว่ากุนซือโรเบโตเดเซบี้ก็เป็นแคนดิเดต กุนซือทีมหงแดงหรือเปล่าเลยไม่ค่อยมีกระจิตกระใจในการเล่นนะครับผมดูจากไฮไลท์นี่ก็ดูความดุดันหายไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ กองหลังหลุดอย่างมากเลยครับหลุด อย่างน่าใจหายอ่ะ ไม่กี่นาทีนะครับเปิดมาไม่ถึงนาทีก็โดนลูตันยิงแล้วฮะ แล้วก็ไปอีกไม่กี่นาทีนาทีที่2ก็โดนยิงลูกที่2แล้วครับ นะครับก็ ช่วงนี้ก็อย่างว่าแหละตัวเจ็บก็มีนะครับตัวที่ไปเล่นทีมชาติก็มีนะอย่างมิโตมะหรือซอรี่มาร์นี่ก็เจ็บนะครับ ก็เลยแพ้ลูตันไปลูตันเล่นในบ้าน มีทรงดีนะครับแต่ก็ ถ้าบวกความแน่นอนได้อีกนิดน่าจะหนีตกชั้นได้อยู่นะครับลูตันก็ถือว่าได้แต้มสำคัญไปนะเล่นในบ้าน แบบนี้นะครับชนะไป4-0แล้วก็รู้สึกจะได้ ยิงแฮตทริกด้วยนะไอ้กองหน้าของลูตันเนี่ยนะครับ ชื่ออะไรนะอาไรจาอาเดบาโย นะครับได้แฮตทริกไปนะครับ ก็ชนะไป4-0นะครับ แล้วก็ คู่ ก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นฟูลแลมนะครับเสมอกับเอเวอร์ตันแล้วก็คริสตัลพาเลซ ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด3-2เนาะก็อันนี้เป็นผลบอลเมื่อคืนนะครับก็ ลุ้นตั้งแต่บอลไทยเนาะตอนหัวค่ำนะครับแล้วก็ใครมีแรงต่อก็ดูกันต่อเนาะพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนคืนนี้นี่ครับ เชียร์ทีมไหนก็นอนดึกกันอีกครั้งแล้วกันแต่ว่าตัวผมเองคงจะไม่ไหวหรอกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอา ไปดูไฮไลท์แล้วก็เอามาพูด สรุปพรุ่งนี้อีกสักหน่อยนะให้เพื่อนๆฟังนะครับวันนี้นะ มีแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านเจอเบอร์ลี่นี่ก็ ทายผลได้เลยนะครับชนะแน่นอนนะครับสเปอร์นะครับเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด นะครับไม่มีซงฮึงมินเนี่ยก็ต้องมาดูกันเนาะว่าสเปอร์เนี่ย จะผ่านเกมนี้ไปได้ไหมเบรนท์ฟอร์ดก็ลูกผีลูกคนเอาแน่เอานอนไม่ได้บทจะดีก็ดีนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายดึกดึกที่สุดนะครับลิเวอร์พูลนะครับเจอเชลซี ก็ ตอนนี้ คาดไว้ก่อนเลยว่าแมนซิตี้เขาชนะแน่นอนนะครับก็จะมาหายใจลดต้นคอคะแนนเท่ากับอาร์เซนอลนี่แหละ46นะครับก็จะต่างอยู่2คะแนนเพราะฉะนั้นแมตช์นี้ครับ ถ้าอยากจะลุ้นแชมป์นะครับต้องผ่านให้ได้3แต้มให้ได้ครับ ก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับตอนนี้กำลังใจในทีมนะครับ ดีก็ดีตรงที่ ร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็จะสู้เพื่อครอปนะครับแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะครับไม่ต้องห่วงเสียงเชียร์วันนี้มาเต็มที่แน่นอน นะครับก็หวังว่าจะเก็บผลการแข่งขันที่เราต้องการได้ ละกัน ทีนี้ก็มาดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ประกอบของเกมนี้นะครับว่า มีสถิติอะไรที่น่าสนใจบ้างก็ ถ้า head to head ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับคู่นี้ ใครจะฟอร์มดีไม่ดีส่วนมากจะเสมอกันนะครับ7แมตช์เข้าไปแล้วนะครับที่เสมอกันนะครับ ก็ ไม่รู้เป็นอะไรพอเจอเชลซีนี่ ต่างคนก็ต่างเกรงนะยิงกันไม่ค่อยได้นะครับ จะเล่นกันเก่งๆแล้วก็ประคองเกมซะมากกว่าก็ดูวันนี้จะล้างอาถรรพ์ได้ไหมเนาะ วันนี้นะครับเจอเก้นคล็อปนะ จะคุมทีมเป็น นัดที่318นะครับ ถ้าวันนี้ชนะนะ จะเป็นชัยชนะนัดที่200ของเจอเก้นคล็อปในเวลาระยะคุมทีม318เกมนะครับซึ่ง สถิตินี้ ดีมากนะครับแล้วก็สุดยอดเลยถ้าเราไปเปรียบเทียบกับกุนซือระดับตำนานหลายๆคนนะ นี่คือ3ลำดับที่เขาเอามาเปรียบให้ดูนะครับก็ระดับตำนานทั้งนั้นเลย คนแรกครับปูบ๊อบเพสลีย์นะครับ กว่าจะคุมทีมชนะได้200นัดเนี่ย นะครับ ใช้เวลาเกมไปทั้งหมด355เกมนะครับอ๋อนี่เห็นไหมใช้เวลามากกว่าคล็อปอีกนะครับ คนที่2นี่ก็ระดับตำนานนะครับของสโมสรนะครับ ปู่บิลแชงครีนะครับใช้เวลา378เกมนะครับถึงจะชนะ200แมตช์ได้นะครับ ส่วนคนสุดท้ายก็คือทอมวัตสันนะครับใช้เวลาคุมทีมไป434เกมนะครับถึงจะได้ชัยชนะ200แมตช์นะครับก็ นี่นะครับเป็นสถิติที่มันแสดงถึง match winner สไตล์การคุมทีม นะครับของกุนซือ เจอเก้นคล็อปนี่ ทุบสถิติไปแล้วนะครับ200แมตช์นะครับแล้วก็ทุกแมตช์ที่ชนะในฤดูกาลนี้ที่แกยังคุมทีมอยู่ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่แกเขียนขึ้นมาใหม่ นะครับลิเวอร์พูลนะครับยิงได้30เกมจาก31เกมหลังสุดที่เล่นมานะครับก็นับตั้งแต่เสมอเชลซีนะเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วนะครับก็ เรื่องเกมบุกนี่ไว้ใจได้นะครับมีประตูมาฝากกันทุกเกมนะครับ อยู่ที่ว่าจะช่วยกันเล่นแล้วก็ยิงได้จะเกิดชนะหรือเปล่านะครับเกมรับช่วงนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ นะครับสถิติต่อไปที่จะพูดถึงก็เกี่ยวกับคนคนนี้ครับ เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ อาร์โนเนี่ยเล่นกับทีมเรามาตั้งแต่เป็นเยาวชนเนาะแล้วก็ได้ขึ้นชุดใหญ่เนี่ยตั้งแต่อายุยังน้อยๆ20 กว่าๆตั้ง18 19แล้วก็20นะครับแกลงเล่นนะครับ ทุกรายการนะครับรวมแมตช์นี้นะถ้าได้ลงเล่นนะครบ300แมตช์เลยนะครับโอ้นับว่าเป็นสถิติที่ผู้เล่นที่อายุค่อนข้างจะน้อยนะครับที่เล่นได้ถึง300แมตช์ถ้ามาเปรียบเทียบกันเนี่ยในอายุรุ่นราวประมาณเนี่ยก็คือ25ปีเนี่ย เขาไปเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าอาร์โนลเนี่ยมาเป็นลำดับ3เลยนะครับในอายุประมาณ25ปีและได้เล่นถึง300แมตช์เนี่ย นะครับอาร์โนลเนี่ยเล่นไปถ้าวันนี้ได้ลงนะ300แมตช์ในวัย25ปี116วันนะครับ คนที่ลำดับ1เลยนะครับก็คือเอียนรัตนะครับ25ปี47วัน และคนที่ ถัดลงมาก็คือเอมรินฮิลนะครับ25ปี54วันนี่นะครับก็เป็นเขาเรียกว่า เกือบจะเป็น one man club นะถ้าอาร์โนลยังเล่นต่อแล้วก็แขวนสตั๊ดกับเราเนี่ยก็จะได้เป็นเขาเรียก one man club เลยแล้วก็มีสถิติในการเล่นแมตช์เนี่ยจำนวนเยอะมากๆเลยนะครับนี่ขนาดไปเทียบกับระดับตำนานนะผู้เล่นคนอื่นนี่ก็ เกือบจะแซงแล้วนะครับ ก็อีกสถิติหนึ่ง ดาวินนูนเยสนะครับเห็นแก อย่างนี้อย่างเงี้ย เห็นแก ยิงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไปไปมามานี่แกเล่นถึง50แมตช์แล้วนะครับกับลิเวอร์พูลนะครับ รวดเร็วทีเดียวนะเวลาผ่านไปเร็วนะครับ จนเจอเกนคล็อปจะออกแล้วนะครับนูนเยสเล่นไปถึง50แมตช์แล้วนะครับแล้วก็ ปีนี้นะครับฤดูกาลนี้นะครับแกเป็นคนแรกเลยนะใน5ลีกใหญ่ ของทวีปยุโรปเนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่าทำได้ สถิติ2หลักนะทั้งยิงทั้งจ่ายเนี่ย ก็คือแกยิงไป11ประตูแล้วนะแล้วก็10แอสซิสต์นะครับก็เป็นคนแรกเลยนะครับใน5ลีกใหญ่ นะครับก็อันนี้เป็นสถิติ เล็กๆน้อยๆมาฝากกันเนาะก็เดี๋ยวไปลุ้นไปเชียร์กันคืนนี้นะครับก็เจอเชลซี ตัวเราค่อนข้างพร้อมนะครับเชลซีก็มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหลายคนเนาะแล้วก็อาจจะไม่ได้ลงนะครับทั้งรีวายโควิล เองเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่สามารถกลับมาลงเนาะสนามได้เนื่องจากการบาดเจ็บนะครับแต่ก็รู้สึกมีข่าวดี เอ็นคุนคู กลับมาแล้วนะเบนชีเวลนี่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับก็แต่แจ็คสันมาร์ติเนสเนี่ย ก็ตกรอบจากแอฟริกันเนชั่นคัพแล้วแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ลงนะครับก็กำลังเดินทางกลับมาก็ต้องมาซ้อมกับทีมก่อนนะครับก็ ลุ้นกันครับ วันนี้ลองล้างอาถรรพ์เรื่องเสมอกับเชลซีสิ ทำให้ได้ถ้าคุณอยากจะไปลุ้นแชมป์แล้วก็ มีรางวัลติดไม้ติดมือให้กับคล็อปเนาะตอนที่แกจะออกไปช่วงจบซีซั่นนะครับก็ เชียร์บอลให้กันให้สนุกแล้วครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับก็ ดูแลรักษาสภาพจิตใจตัวเองกันไปแล้วกันนะครับแฟนหงแดงทุกท่าน ก็ ผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเดี๋ยวก็ดับไปนะครับไออารมณ์ความทุกข์ความกังวล มันเกิดขึ้นได้ครับแต่ก็ทำอะไรกับมันไม่ได้แล้วครับ ปล่อยมันผ่านไปหน้าที่ของเราถ้าหน้าที่ของแฟนบอลก็คือ มีหน้าเชียร์แล้วก็ support ทีม ในทุกๆทางแล้วกันนะครับก็ ถ้าชอบคอนเทนต์นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันกับ Dejaball Channel by หงส์ซุ่มนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ